เมื่อวานนี้นะฮะกรณีของคุณมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กนะครับ ซี อี โอ และเป็นผู้ก่อตั้ง Facebook เนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ถูกสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะซักฟอกเป็นวันที่สองนะฮะวันแรกเนี่ยถูก
อืม
วุฒิสภานะฮะ เขาเรียกว่าสภาสูงเนี่ยนะฮะซักฟอกสอบถามนะฮะประเด็นเกี่ยวกับข้อมูล Facebook นะฮะผู้ใช้ Facebook เนี่ยนะฮะ แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีนะฮะตกไปอยู่ในมือของ Cambridge Analytica นะฮะเป็นบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลของอังกฤษนะฮะ
ครับผม
ซึ่งไปเชื่อมโยงกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปลายปี ห้าเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าข้อมูลรั่วไหลนะ
ครับ
อืม
ทำให้ ลูกค้าของ Facebook เนี่ยแปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีเนี่ยน่าจะได้รับความ ได้รับความเสียหาย
เขาก็กังวลไง
กังวล
ว่าข้อมูลเขาจะถูกไปนำไปใช้อะไรหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
อืม
ว่าวุฒิสภาสหรัฐก็เลยเรียกคุณมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กเนี่ยมาสอบถามเขาเรียกใช้คำว่าซักฟอกเลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเมื่อวานนี้ซักฟอกไปวันหนึ่งแล้ว
ใช่
ครับ
วันนี้ฮะวันก่อนนะซักฟอกไปวันหนึ่งแล้ววันนี้นะฮะก็มีการซักฟอกอีกวันหนึ่งเป็นวันที่สองนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของสภาล่างหรือว่าสภาคองเกรสก็คือสภาสสนี่แหละนะฮะก็คือ
อืม
ได้เรียกเข้ามาชี้แจงนะเป็นการชี้แจง เข้าพบคณะกรรมาธิการด้านพลังงานและการพาณิชย์ของสภาผู้แทนราษฎรนะฮะที่ Capitol Hill นะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่สองแล้วนะฮะต่อกรณีการปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้และกฎระเบียบการใช้งานและการตรวจสอบจากภายนอกต่อเครือข่ายสังคมออนไลน์ซึ่งมีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกนี้นะฮะ เราจะมีข้อมูลว่าประเทศจีนเนี่ยมีพลเมือง หนึ่งจุดแปด พันล้านคน
ครับ
นะฮะ อินเดียประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านคน
โอ
ครับ
นะครับ
้
แปลว่า Facebook นะฮะมีผู้ใช้ถึง สองพัน ล้านคนเรียกว่าเป็นประเทศ
อืม
Facebook ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
อ่า
ใหญ่มากนะครับก็เป็นการซักฟอกกันไปกันมานะก็คือเขาจะให้สสเนี่ยเราเรียกว่าสสนะฮะแต่ละรัฐเนี่ยเป็นตัวแทนแต่ละรัฐเนี่ยถามคนละคำถามนะฮะในในการซักฟอกเนี่ยคำถามละประมาณ
ครับผม ครับผม
สามนาทีสี่นาทีนั่นยังไม่รวมถึงที่คุณมาร์คตอบอีกนะ
อืม
เรียกว่าใช้เวลากันเนี่ยหลายชั่วโมงสองชั่วโมงพักครึ่งสองชั่วโมงพักครึ่งนานมากนะครับก็ เขาบอกว่าคุณมาร์คเนี่ยนะฮะกล่าวขอโทษนะครับแล้วก็ยอมรับนะฮะรับผิดชอบนะฮะพร้อมทั้งแสดงความรับผิดชอบต่อข้อมูลของผู้ใช้ที่อาจจะมากถึง แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีนะฮะที่ตกไปอยู่ในมือของ Cambridge Analytica เนี่ยบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลอย่างที่ว่าเนี่ยฮะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฮะคุณซัคเคอร์เบิร์กนะฮะคุณมาร์กเนี่ยก็กลับคำเหมือนกันนะ
ครับผม
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการพื้นฐานของ Facebook นะฮะเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เจ้าของ Facebook โพสต์ข้อมูลบนแพลตฟอร์ม
อื
นั่นหมายความว่าคุณตัดสินใจที่จะเลือกเองแล้วที่จะแบ่งปันข้อมูลเหล่านั้นกับบุคคลอื่น
อ๋อ
ผ่านการควบคุมของเจ้าของบัญชีด้วยตัวเองเหมือนกับว่าก็คุณโพสต์แล้วก็คุณก็แสดงว่าคุณเลือกที่จะ
ครับผม
เผยแพร่ข้อมูลของคุณออกไปแล้ว
แต่มันก็มีเราตั้งค่านะว่าจะให้ดูสาธารณะให้ดูเฉพาะเพื่อนให้ดูเฉพาะเพื่อนของอะไรมันจะมีบลูมันก็แล้วแต่ว่าเราตั้งด้วยซ้ำนะผมว่านะอืม
อ่า อ่า ใช่นะครับ คุณมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กก็เหมือนว่าเมื่อวานเนี่ยแกยอมรับทั้งหมดนะแต่วันนี้เหมือนกับมีข้อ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 โต้แย้งนิดๆแล้วแกยังบอกว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังตกเป็น
เปลี่ยนนิดนิด
เป้าของมือที่สามที่มาเจาะข้อมูลเลยนะประเด็นนี้นะคุณไมค์ดอยสมาชิกก็สสรัฐเพนซิลเวเนียก็บอกขึ้นมาเลยบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยพูดขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นความเป็นช่องว่างของความเชื่อมั่นนะต่อไปนี้เนี่ย ผู้ใช้ Facebook เนี่ยจะเชื่อมั่น Facebook ต่อไปได้ยังไงนะ
อืมก็เหมือนกับว่าอ่ะถ้าออกตัวแบบนี้ก็แสดงว่า
ก็มีปัญหา
อ๋อคุณก็คุณก็แสดงว่ามันไม่ได้มีความมั่นคงทาง
ถูกต้อง
คืออาจจะรั่วไหลก็ได้เพราะว่าคุณคุณคุณโพสต์กันไปแล้วนี่ใช่ไหม
ถูกต้อง ครับ
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้เราก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
น่ากลัวนะ
แต่ถ้าแต่ว่าก่อนจะโพสต์เราก็ต้องดูนะแต่ว่าการบางทีแฮ็กเข้ามาเลยเนี่ยผมว่ามันมันก็ลำบากนะ
คือตอนก่อนที่เราจะสมัครเนี่ยเราต้องกรอกข้อมูลเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ข้อมูลพวกบ้านเลขที่
ข้อมูล ใช่
ข้อมูลส่วนตัว
ชอบอะไรอะไรมีไปหมดเลยผมจำได้นะเยอะไปหมดเลยแล้วข้อมูลพวกนี้เขาเอาไปทำอะไร
เอ๊ะแต่แต่บางช่องเราเราไม่กรอกก็ได้เนี่ยคุณกบ
มันไม่กรอกก็ได้ฮะแต่ว่าบางทีมันจะมีเตือนมานะผมจำได้นะ
อ๋อถ้าถ้าอ่ะบางบางตัวไม่กรอกมันจะเตือน
มันจะมีอยู่ดีเตือนขึ้นมาว่าคุณ
คุณยังไม่กรอกกันตรงนี้
ได้กรอกนี่ยังคือแบบเอ๊ะเราสงสัยทำไมเขาจะต้องถามตลอด
อ๋อ เออ
ข้อมูลพวกนี้แหละตก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไปอยู่ในที่บอกเนี่ยแหละ Cambridge Analytica นี่แหละ
อืม
โอ้
มัน
มันถึงเป็นช่องทางบางที
มันสัมพันธ์กับการเลือกตั้งประธานาธิบดีกรณีที่ที่คุณทรัมป์ ได้มาเป็นเนี่ยเขาเหมือนกับว่า
อ่ะเรามีมีการไปกล่าวหารัสซงรัสเซียอะไรกันอยู่นั่นน่ะ
ถูกต้องนะแล้วก็มีตอนหนึ่งนะฮะสสท่านหนึ่งเนี่ยถามว่าคำถามเบาๆเหมือนจะตะเบาๆถามว่าเมื่อคืนนี้
ครับผม
คุณพักโรงแรมไหน
อ่ะ
อ่าเพราะเนื่องจากว่าที่ที่ถามเนี่ยจุดที่ไปคุยกันเนี่ยก็คืออยู่ที่วอชิงตันดีซีคุณคุณมาร์ค
ครับผม
ซัคเคอร์เบิร์กไม่ได้อยู่ที่นั่นก็เหมือนมาพักโรงแรม
ครับ
คุณมาร์คก็งงเอ๊ะมันเป็นคำถามถามเล่นถามจริง
ถามทำไมถามเพื่ออะไร อ่า
แล้วคุณมาร์คก็ไม่ตอบนะก็อือกัก no
อ่ะ
คือเหมือนก็ไม่ตอบ
ผมไม่จะไม่ต้องบอกคุณอะ
อ่า
เป็นประเด็นเลยครับสสท่านนั้นก็เลยซักต่อเลยบอกว่านี่ไง คุณยังหวง privacy ของคุณเองเลย
อ๋อ
คุณยังหวงความเป็นส่วนตัวของของคุณเองเลยเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าบอกไปเนี่ย
อืม
คุณอาจจะไม่ปลอดภัยอาจจะไม่มีใครมาทำอะไรคุณหรอกแต่ว่าก็จะมีสื่อมีคนอยากรู้จักมา
อ่า อ่า
ไปหาคุณ
ครับ
ทำให้คุณไม่มีความเป็นส่วนตัว แน่นอน ลูกค้าของคุณใน Facebook เนี่ยก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเหมือนกัน
ก็เช่นกัน
เนี่ยเขาเปรียบเทียบกันนะ
อืม
นี่ขุดบ่อล่อมาร์กเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่คือลีลาของนักการเมืองสหรัฐเลยนะแหมไม่น่าเชื่อ
<laughs> นี่จนจนมุมเลยนะอ่าแล้ว
อ่าเถียงไม่
ถูกต้อง
คุณคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กตอบคำถามนี้เลยไหม
ออกเลย
ไม่
หรือ
ตอบไม่ได้
ตอบก็พอเขาถามว่าพักโรงแรมไหนเขาก็อยากอยากคือถ้าตอบไปเลยเนี่ยสสท่านนี้อาจจะหมดมุกเล่นไง
อืม
ไม่ผมกำลังเขาคุณมาร์คเขาเถียงกลับไปไหมว่า
เออ
พอพอสมมติสสเขาบอกอ๋อเนี่ยที่คุณไม่ตอบนะเพราะว่าคุณยังห่วงความเป็นส่วนตัวคนอื่นก็ห่วงแล้วมาร์คเขาไม่ตอบโต้อะไรอีกครับ
ไม่ตอบเลยครับก็เงียบเลยเพราะว่าคิดไม่ถึง
เงียบเลย คลิป ทางนั้นก็คลิป
อืม
คิดไม่ถึงนี่เป็นเรื่องที่
คลิป
ก็
น่าสนใจมากนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราจะตามต่อเรื่อยๆนะเพราะว่าถือเป็นเรื่องใหญ่